สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนหมอธีระโพสต์หากเปิดประเทศทำคลัสเตอร์ใหม่ปะทุแน่นอนไม่ช้าก็เร็ววันที่ สิบแปด ตุลาคมศาสตราจารย์นายแพทย์ธีระวรธนารัตน์ได้มีการโพสต์ข้อความผ่านทาง เฟซบุ๊ก ระบุว่ายอดติดเชื้อใหม่วันนี้ของไทยหากรวม เอ ที เค พุ่งเป็นอันดับ ห้า ของโลกและอันดับ สอง ของเอเชียเป็นรองเพียงตุรกีประเทศเดียวและไม่ว่าจะเป็นแค่ยอดที่รายงานทางการหรือจะรวม เอ ที เค ที่ยังคงเป็นอันดับหนึ่งของอาเซียนอย่างต่อเนื่องจำนวนเสียชีวิตใหม่เมื่อวานนี้ไทยแม้จะต่ำกว่าร้อยแต่ก็สูงเป็นอันดับที่ สิบสอง ของโลกเช้านี้ข่าวจากทีวีรายงานเรื่องวงพนันต่างจังหวัดรวมถึงผับบาร์ในเมืองหลวงเปิดบริการดื่มเหล้ากันเป็นร้อยคนโดยที่ทางการยังไม่ได้อนุญาตลักษณะการใช้ชีวิตดังกล่าวท่ามกลางสถานการณ์การระบาดรุนแรงเช่นนี้ฟันธงว่าไม่มีทางรอดการระบาดเป็นกลุ่มก้อนใหญ่จะเกิดขึ้นแน่ไม่ช้าก็เร็วเหตุการณ์ต่างๆข้างต้นสะท้อนให้เห็นว่ากฎระเบียบนั้นมีไว้มากมายเพียงใดเข้มข้นเพียงใดก็ได้แต่จะไม่เกิดผลหากคนไม่เห็นความสำคัญไม่ปฏิบัติตามและหากไม่มีกำลังในการตรวจสอบกำกับดูแลอย่างทั่วถึงด้วยเหตุผลข้างต้นหลังพฤศจิกายนเป็นต้นไปความเสี่ยงจะมากขึ้นอย่างแน่นอนผู้ประกอบการและคนทำงานในธุรกิจต่างๆที่เกี่ยวข้องกับคนจำนวนมากหรือมีกิจกรรมที่ให้บริการใกล้ชิดสัมผัสสังสรรค์ดื่มกินควรตระหนักถึงความเสี่ยงให้ดีและปฏิบัติตัวให้ถูกต้องคำนึงถึงความปลอดภัยทั้งต่อตนเองและคนมาใช้บริการมิฉะนั้นท่านจะประกอบกิจการหรือทำงานได้เพียงระยะสั้นต้องประสบปัญหาปิดกิจการหรือหยุดงานได้ในไม่ช้าหากไม่ป้องกันอย่างเคร่งครัดสำหรับประชาชนทั่วไปขอให้ใช้ชีวิตอย่างมีสติป้องกันตัวเสมอแม้ช่วงนี้การระบาดของไทยยังเป็นไปอย่างต่อเนื่องและรุนแรงกว่าประเทศอื่นอีกมากแต่หากชั่งน้ำหนักเรื่องความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นหลังเปิดประเทศเดือนหน้าแล้วในช่วงสี่สัปดาห์ถัดจากนี้อาจจะเป็นช่วงที่เหมาะสมที่จะเคลียร์ธุรกิจสำคัญทั้งหลายเพื่อเตรียมพร้อมรับมือความเสี่ยงช่วงปลายปีถึงต้นปีหน้าตระเตรียมไว้ก่อนเพื่อความไม่ประมาทรวมถึงเรื่องการไปหาหมอตรวจโรคประจำตัวรับยาที่จำเป็นต้องทานเป็นประจำหรือรักษาโรคบางอย่างที่จำเป็นต้องรักษาแต่หากบริการไหนใช้แบบเทเลได้ต่อเนื่องย่อมเป็นการดีถ้าออกไปทำธุระปะปังอย่าลืมใส่หน้ากากเสมอเรื่องนี้สำคัญมากด้วยรักและห่วงใยขอขอบคุณข้อมูลจาก ทีนิวส์ ขอบคุณค่ะ